นี่ครับทุกคน Valhein skin ใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยแล้วก็เท่มากนะครับผมดูช็อตแปลงร่างเขาสิครับเป็นไงล่ะเอฟเฟกต์นี่อย่างเวอร์เลยนะครับผมเวอร์ขนาดนี้ก็ไม่รู้กี่คูปองเหมือนกันครับนี่ยิงเป็นกระสุนด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการรับ skin Valhein นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับกดตรงกิจกรรม Dimension Breaker ตรงขวามือนี้เลยนะครับผมพอเข้ามาก็วิธีการเล่นนะครับแต่ไม่สนใจครับผมเพราะเรารู้กิจกรรมอยู่แล้วนะครับว่าต้องทำอะไรนะครับผมนั่นคือการสุ่มนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมีคูปองที่ 24,735 คูปองนะครับมาดูกันนะครับว่า Valhein skin นี้จะใช้กี่คูปองกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับมีหาฟรีด้วยนะครับผม1ครั้งนะฮะอีโมจิเสร็จชั้นละ1วันจากนั้นปั่น10ครั้งรัวๆเลยครับผมลดครั้งแรก 33% ไปเลย โอ้โหขยะล้วนเลยครับผมอ๋อแล้วถ้าดูตรงนี้เราสามารถเอาขยะมาแลกรับรางวัลด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มค่าดีนะครับไปครับผม290ปอง10ครั้ง จะมีการันตีให้เราไหมนะเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับผมอ๋อมีการันตีให้นะครับดูตรงกลางนะผมการันตีสมุด Valhein Dimension Breaker ในอีก29ครั้งนะครับโอ้โหแต่ว่าเล่มแรกยังไม่โผล่เลยนะครับเนี่ยจะจบกันที่กี่คูปองกันนะนี่เล่มแรกก็ล่อไปจะเป็นพันคูปองแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมสมุด Valhein เล่มที่1นะฮะพอได้สมุดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเปิดสมุดดูสินะว่าเราจะได้อะไรนะครับเรียบร้อยครับ Profile Dimension Breaker Valhein นะครับผมไปต่อเลยแล้วกันนะครับก็คือการันตีอ่ะ5สมุดนะครับผมได้ชัวร์นะครับระหว่างนี้ผมอาจจะขอแบบสุ่มรัวๆเลยนะครับผมคิดว่าผมน่าจะมีขยะเกิน100ชิ้นแล้วหรือเปล่านะก็กดเลือกอัตโนมัตินะครับแล้วก็30ชิ้นแลกฟรี10ครั้งครับผมจัดไป อย่าลืมมาใช้ตรงนี้กันนะครับสำหรับใครที่สุ่ม skin Valhein นะครับผมเพื่อจะได้ประหยัดขึ้นระดับหนึ่งนะครับอย่ากดผิดนะครับกดด้านซ้ายนะครับกดขวานี่ซวยเลยนะครับผม เอ้ยได้สมุดอีกแล้วเล่มที่2ครับ อีโมจิ Valhein เสร็จชละ โอเคแล้วไปต่อกันเลยครับผมขาดอีก3เล่มนะครับยังไงผมก็สุ่มจนกว่าจะได้ครบเซตทั้ง3อย่างนะครับผมปุ่มกดป้ายประกาศรวมถึง skin นะฮะ จะได้เป็นวิทยาทานให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมว่า Valhein skin นี้มันจะใช้อยู่ที่ประมาณกี่คูปองนะผมเรียบร้อยครับเล่มที่3โผล่แล้วนะครับผมจะได้อะไรบอกท่าเต้นแน่ๆเลยโอเคป้ายประกาศปุ่มกดนะครับผมสวยผมว่าเหมาตรงนี้เหมาแน่ๆโอเคครับแลกเล่นฟรีครับผม วิ่งได้ไวนะครับเนี่ยท่านผู้ชมทำไปเล่นไปเล่มที่4ของเรา เรียบร้อยครับเอฟเฟกต์สังหารและท่าเต้นเล่มสุดท้ายผมก็จะประหยัดให้ได้มากที่สุดเลยแล้วกันนะครับอุ้ยมีสิทธิ์ไม่ถึง 5,000 คูปองนะครับเนี่ยทุกคน สุ่มต่อแล้วกันนะครับอีก4คลิกการันตีแน่นอนได้ชัวร์ เอ้าได้แล้วว่ะ ไวจ้า โอ้ลุงนี้กดแลกเล่นฟรีดีกว่านะครับผมได้ไหมเนี่ยแลกเล่นฟรีได้อีกตั้งโอ้โหได้อีกตั้ง1ครั้งเลยนะครับ2ครั้งปะเนี่ย โอเค1ครั้งครึ่งนะฮะก็โอเคประมาณนี้ได้อยู่ครับผมกดรับ skin มาแล้วโอ้โห ชี้หย่าแปลงร่างจากคนเป็นกันดั้มหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเท่เกินไปไหมพี่ชายมีกรอบโปรไฟล์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปอบแม่งอย่างเท่ดูดิมีเปลวไฟลุกโชนอ่ะนี่ครับผมเสร็จแล้วเราก็มาเปิดเลยครับโปรไฟล์ Valhein Dimension Breaker ป้ายประกาศและปุ่มกดครับผมเอฟเฟกต์สังหารถาวรและท่าเต้นครับเปิดเลย เปิดอีกครับใช้งานด้วยกดติ๊กไปเลยอีโมจิ Valhein ครับผมใช้งานไปเลยครับบอกเลยว่าเห็นอย่างจุใจก็สรุปแล้วนะครับคูปองสำหรับในการสุ่ม Valhein Dimension Breaker ในคลิปนี้นะครับผมใช้คูปองไปทั้งหมดอยู่ที่ 4738 คูปองนะครับผมใครที่สุ่ม Valhein ได้กี่คูปองก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะครับผมเพราะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆได้กันกี่คูปองนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันเลยดีกว่านะครับ เอฟเฟกต์แอนิเมชันเปิดตัวมันเท่ไปไหมอ่ะ ในที่สุดผมก็ได้เล่น Valhein สักทีนะครับผมมันหลุดใน rank ได้ยังไงครับเนี่ย มาแล้ว Valhein กับ skin ใหม่ครับผมเท่เลยบอกเลยว่าสยองขวัญแน่ฝั่งตรงข้ามฮ่า และเกมนี้เจอกับ carry สุดโกงใน meta นี้เหมือนกันนะครับผม hayate คู่กับซิปนะฮะ แล้วแม่งมาเพนเคนซิปฮายาอิลูเมียคือแบบฟอร์แวนจัด
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
โอเคเลยครับเพื่อนเกมนี้ผมแบบว่าชุดเกราะเต็มตัวมาครับก็มาดูกันนะครับผมว่า Valhein skin นี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับผมก็ถ้าอยากดู 5 skin Dimension Breaker อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับก็จะจัดให้เลยนะครับผมอยากให้มีตัวอะไรบ้างคอมเมนต์มาเลยครับผมจริงๆ Dimension Breaker เนี่ยก็เรียกว่า skin เกิน 5 ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็ยังไม่ครบทุก position นะครับผมเหมือนจะขาด support มั้งนี่ครับผมหน้าโหลดของเราครับ Dimension Breaker Valhein เรืองแสงระยิบระยับโคตรเท่อะนึกว่าออร่าทรงจินวูไปไว้พวกเราไหนดูซิครับว่า Valhein เนี่ยมันมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจบ้างนะครับป้อมหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหดูสิครับมันขี่อะไรไม่รู้ออกจากบ้านแล้วโดนกระจายอันโคตรเท่ทุกคนดูดิอาวุธของมันน่ะ มันเด่นไปเปล่าวะสวยจ้า ไม่งี้ผมตีธรรมดาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ดูเอฟเฟกต์ warp ครับ อุ้ยเปลี่ยนนกข้างล่างนี่เองนะครับผมยังสวย นี่ครับแตกสีฟ้า มาสิจ้าโอ้โห โอ้โหสีแดงยังไงดีล่ะโอ้โหสีแดงอีกแล้วพึบพับมา stack มีแบบนี้บอกเลยว่าซัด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 ไป4ทีครับผมแล้วตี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 มันเท่มันเท่มากมันแอคมากครับ skin นี้แต่ว่าผมเสีย creep 1ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วผมเลี้ยง stack ดีๆผมก็จะไม่หลุด stack นะครับแล้วผมก็ยัดไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบเอฟเฟกต์แต่ละ ตีธรรมดายังใหญ่ขนาดนี้ถ้าแบบมี ulti จะขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นกเล็กนี่ขอแล้วกันนะ อย่าลิงตรงนี้เราต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่าตัวลวงเยอะมากครับผมนี่นกเล็กผมอะปักลายเซ็นไว้ข้างหลังแล้วเพราะ skin นี้มันเปลี่ยนนกตรงข้ามนะครับผมเรียบร้อยครับผมเพราะฉะนั้นนกตัวนี้ต้องเป็นของผม เรียบร้อย first blood หรือเปล่า กีฬาโฉบกีฬาโฉบผม stun ต่อแล้ว skill หนึ่งไป first blood โอ้โหป้ายประกาศอย่างสวยสวยจัด item ครับผมแวนทารอนชิ้นแรกเกมนี้รองเท้ากันซีซีทารอนธนูใหม่แล้วก็ของกัน2ชิ้นเลยนะฮะ ผมว่ามันเปิด แล้วมันมีเคนมาด้วยเปิดแน่แม่จ๋า5,000อันเนียนติ skin อย่างเวอร์ลากมาแบบนี้ stun skill หนึ่งไปเรียบร้อยครับผมมีเคนมีเคนแล้วมีเคนแล้วผม ulti ไปโอ้โหโคตรสวยอะอะไรไม่รู้สีม่วงๆเต็มไปเลยอะโอ้แล้วเคนมาแบบนี้ผมไม่น่าตายเพราะผมมี Sacred Protection แล้วผมยัดคืนไป damage มันไม่ถึงหรอกครับเคนมันโดน nerf ตั้งนานแล้วคุณจะมาล้วง van แบบนี้มันไม่ถูกต้องครับผม โอเค คลิปล่างกูขอหน่อยครับหนึ่งตัวก็ยังดีครับผม50 บาทมันสำคัญนะ เฮ้ยเจ็บหมดเจ็บหมดแบบนี้ โอเคไม่เป็นไรครับดัน wave เข้าไป เยอะ เมมจัด stun มงไงเรียบร้อย เพนอยู่ไหน ไม่รู้แต่แม่งมาเต็มเลยกูไปก่อนละมันน่าจะมีเพนด้วย โคตรเมมอ่ะทุกคน skin เนี่ยเวลาตีอ่ะเป็นเลยเสียงมันอ่ะ ผมแม่งเคียนมาขนาดนี้ก็ enjoy ไปเลยครับผมแบบผมซิอมหนีมาไกลไปเปล่าวะฮะวัยรุ่น เฮ้ยโดนไป3แตกว่ะอย่างนี้มีสิทธิ์โดนล้ำครับใจเย็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีซิปด้วย ผมซอยอมมาแล้วผมซอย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 ปั๊บปั๊บปั๊บมาดิมาดิไม่ไหวแล้วนะพี่พี่จ๋าเคนเข้าเอาดิซาเขต protection ซาเขต protection
ฝันดีครับน้อง
มาดิมาดิเฮ้ยช่วยกูด้วยโอ้โหมันไม่ตายเพื่อนฆ่ามันเร็ว โบะโบะโอเคสวยบึ้ง เบ่งโบะ skill หนึ่งลากกลับไปเรียบร้อยน่าจะตายหรือเปล่ามันไม่ตายว่ะเพื่อนมันเหลือหนึ่งมันมาไกลนะครับเนี่ยไอเคนตัวนี้แต่ก็ตายหมดครับผม2แลก3ก็โอเค ผมเริ่มด้วยการเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วยธนูใหม่ครับผมเกมนี้ตัวล้วงเยอะมากครับแต่ว่าซีซีก็เยอะเหมือนกันมีลูเมียเคนก็มีซีซีนะอายาก็ stun พื้นนะครับ
幸いなことに、この子たちは頼もしく強い。
ซิปก็ลิง เต็มไปหมดการซีซีน่าจะคุ้มสุดแล้วก็ค่อยออกของกันแต่ขอธนูใหม่ก่อนนะจ๊ะ
彼らは未来の重要な戦力。
ซอยซอยซอย ซอยซอยเอาเคนมาแบบนี้แล้ว stun โป๊ะปั๊บปั๊บ ulti enjoy ครับผมเคนมาเพื่อนมงให้หน่อยไม่ไหวว่ะแม่งเข้ากู2ตัวไอ้สัสกูล้มอีกแล้วเอ้าเวลไฮเวลาตายกลายเป็นอาวุธเหรอครับไม่มีศพเหรอดูสิครับเวลาป้อมแตกมีมือมารถือดาวชีวิตผมสั้นบ่อยนะครับมีแต่คนแบบแจกจ่ายความเจ็บปวดให้ผมสงสัยอาจจะต้องแบบรวยกว่านี้ ฟาร์มให้เยอะกว่านี้เพื่อให้มีของกันอย่างน้อย1ชิ้นนะครับแม่งเข้าผมตลอดเลย อย่าลิงอย่าลิงแตกมานะแตกมานะมีนะมีธนูใหม่นะ มาติแล้วครับ เคนมาแล้วครับผม enjoy ครับแบบนี้ยิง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 มากิ้งเข้ามาทำไมล้วงพี่ทำไม รอบนี้เพื่อนผมคุมดีครับแล้วตรงนู้นมีเคนน่าจะ solo queue ไปแล้วแล้วเพนมันรอดไปได้ยังไงเรียบร้อยครับเอเป้าหมายชัดเจนเกินอ่ะช็อตเมื่อกี้แม่ง all in พุ่งยัดใส่ผมโอ้โหให้มีกันเวทสักชิ้นก็ยังดีเพราะรู้สึกว่าเพนมันน่าจะเข้าผมถึงก่อนแล้วตามด้วยเคนกันเวทเสร็จปุ๊บผมขึ้นเกาะต่อ อย่างละนิดอย่างละน้อย
俺のことはあまり詮索しない。
เอ้าโดนโฉบนะโอเคครับ
ただのおっさんにそんな面白い。
โอเคครับได้กันเวทเล็กปุ๊บขึ้นโอดินต่อใช้กางเกงขาเดฟ ทำไมมันขึ้นพริบกับพริบตาแบบนี้ชัดเจนเปล่ามีคนโล2คนแต่เขาเล็งผมหมายความว่ายังไงกันนะไปก็ได้วะ โอ้โหถ้าแบบเมื่อกี้เขาเล็งผมนะอันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ถูกต้องตรงนี้มีซิปครับ สตันแล้วผมซอยนิดนึง2ทีตรงนี้น่าจะมีเพนด้วยยังดีครับที่เกตมันไม่ล้วงเราเมื่อกี้ไม่งั้นมันอาจจะเอาเราไปด้วยได้แต่ซิปนี่กิ้งใส่เราแบบชัดเจนเรียบร้อยซิปตายครับผมเฮ้ยอะไรระยิบระยับอ่ะอ๋ออิลูเมียนะครับ แต่ขาเดฟก่อนเลยแล้วกัน เย้ได้ขาเดฟแล้วโอดินเลยครับซอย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 ตามไม่ทันว่ะ เคนโฉบไปแล้ว ผมซอยป้อมผมซอยป้อมแล้วกลายเป็นมือมารซะป้อมตัวนี้เรียบร้อยผมระเบิดแตกไปแล้วแล้วตรงนี้จะเอาต่อไหมวัยรุ่นยังไงดีเลอะเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่มีคลิปแล้วครับไปเลนกลางกันต่อแล้วกันนะฮะผม เกมนี้ยัง5 คิวอยู่ซอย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 เรียบร้อยครับผมป้อมแตก2ป้อมตรงนี้เหมือนจะอยากเล่นต่อหรือเปล่านะโฉบเคนไป1ทีโอดินผมมาแล้วครับพี่ตรงนี้จะโดนล้วงหรือเปล่าไกอาซื้อไว้ก่อนเลยครับผมเผื่อจะได้ใช้ถอยก่อนใช่ไหมจัดไปวัยรุ่นเขาก็ไม่เล่นเหมือนกันว่ะ hayate ของ2ชิ้นแล้วครับ
戦地協会は次元の力がもたらす災厄に立ち上げられた協会。
อันนี้อันตรายดู damage ปลอมครับตัวปลอม โอ้ยมาแล้ว แต่ไม่น่าไหวแต่ไม่น่าเอาผมตายได้ผมมีโอดิน ผมเกือบมีไกอาด้วย ถ้าเขาจะเข้ามาก็น่าจะโยนนะโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเปิดตาแม่สักทีหนึ่งหาเคน
どんな悩みでも相談に乗るぜ。
อยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่นู่น โคตรแรงอะ hayate patch เนี่ยแรงมากนะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆแล้วผมออก item ใหม่ก็ดีวะเลือด900ตีเลือด30ตีแล้ว slow เลย แต่ผมว่ากันเวทยังไงก็ต้องมีนะครับก็ชิ้นสุดท้ายเป็น item ใหม่แล้วกันไม่ต้องมีเจาะเกราะหรอก
戦地協会には知らされていない秘密がまだ多く隠されているはずだ。俺は必ずそれを暴き、
เขาไม่มีความถึกอยู่แล้วครับ ต้องระวังต้องระวังต้องระวังโดนล้วงเรียบร้อยครับมาแล้วครับผมหนึ่งแต่ว่ารู้หรือเปล่าว่าพี่มีของกันเยอะมากว่าพี่ออกของกันมาเพื่อน้องคนนี้เลยแล้วตรงนู้นมีเคนแบบนี้หายไปได้ยังไงปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้กูโดนลำแน่แม่จ๋ายังไม่โดนยังไม่โดนมันไคล็อกซี่มันไคล็อกซี่ของเราแต่คลิปหมดแบบนี้ขออนุญาตตีบูก่อนแล้วกันนะครับ
師匠の死の真相をあの事故は永遠に寒い悪夢のよう。
รวมตัวรวมตัวจัดไป ผมรู้สึกว่ามันลำไปแล้วแล้วผมซอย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 โหแรงมาก ใจเย็นน้อง ไม่น่ามีลำหรอกครับ
乗るぜ。
9,700 นะครับผมขึ้นดาบแดงเลยเหรอ hayate
俺のつながりがさらに深くなって、
ครับเกิน เฮ้ยทำไมเคียนมาอยู่แถวนี้ล่ะ
まるで一体化していくかのよう。
นี่มาทำอะไรแถวนี้ครับ ดิบบัฟแล้วดิบบัฟบนหัวผมแล้วมาดิมาดิเตรียมพร้อมอยู่นะ ตึมตึม ตึม ผมออกยังไง เหมือนจะโดนโฉบใครกันแน่ที่โดนโฉบ เคนอยู่แถวนี้
こうな
โอเคมันเข้าผมมันเข้าผมมันเข้าผม2คนเลยแต่ว่าไอเพนไม่ถึงผมแต่ไอเคนถึงผมแต่ว่าไม่พอครับผมได้แค่ครึ่งหลอด โอ้โหเป้าหมายชัดเจนนะจ๊ะวัยรุ่น สตันพื้นไว้เนี่ย โอ้โหตายเฮ้ยลากสวย โอ้โหแต่มันก็ลำสวยเหมือนกันแม่งหมดตีเลยเชีย hayate แม่งโกงจังวะ patch เนี้ยทุกคนดูมันลำดิตุ่ม พี่โคตรเท่แต่พี่ตายแบบนี้โอ้โหและนี่ก็คือเหตุผลที่เขาแบน hayate กันนะครับในช่วงนี้นะครับผมตัวแม่งเกรียนจริงโคตรแรงอะ Attack Speed นี่อย่างถึงอะตอนเนี้ย แต่ damage เนี่ยไม่รู้นะครับเพราะเราใส่ของกัน2ชิ้นเลยนะครับผม อ้าวมันจะเจอเหยื่อนะครับเนี่ยแบบนี้บอกเลยนะว่าสยองแล้วมา2แบบนี้ผมก็ซัดเลยละกันครับผมไปแล้ว2คนแล้วโตโร่ซัดต่อผมก็ยัดต่อเลยละกันเขาอมหนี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 ยังไงดีผมยิงไปติด slow กับ item ใหม่แล้วผมปา stun แล้วผมยิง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 ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนมันจะลำกูยิงโอเคอย่าให้มันลิงผมเยอะครับ เอาคลิปล่างก่อนไหมโอ้โหลูเมียตายแบบนี้บอกเลยว่าสยองถ้าฮายาไม่ลำมันจะจบแล้วนะเพื่อน คลิปล่างไปแล้วยังไงดีซิปปั๊บปั๊บโอ้โหลิงผมทำไมครับเนี่ยเดี๋ยว2คนแบบนี้เขาจะกันบ้านอย่างไรสำหรับ hayate และซิปคนนี้จะต้องช่วยกันสามัคคีแบบสุดๆและฮายาโดนลากก่อนแบบนี้ก็สยองสิครับโอ้แล้วแม่งลำสวนด้วยเลยยิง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 เรียบร้อยครับผม GG ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ตอนมันแตกเต็มปะตอน ulti อะแบบผ้าคลุมปีศาจโคตรเท่ นี่คือหน้าจอ MVP ใช่ไหมไม่ใช่ครับผม <laughs> เลียนาได้ MVP ไปนะฮะก็สมควรอยู่ครับผมเกมนี้แม่งผมโดนเน้นจัดเลยนะก็อาจจะคิดว่าเรา skin สวยไงก็เลยแบบจัดเราเป็นพิเศษ Overlord คอน11 ดาวนะครับผมแต่แม่งฝั่งตรงข้ามแม่งเม้มผมจริงรับ damage 17% นะฮะ damage 23% นะครับผมแต่เทมที่ผมออกก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะเปลี่ยนของชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับผมแต่จริงๆแวร์ไฮเขาออกของกันกันแค่ชิ้นเดียวนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยมีเกาะเท่าไหร่นะครับมีแต่ damage ออกของกันนะถูกแล้วอันนี้ก็คือรูปโปรไฟล์พร้อมกับกรอบนะครับผมก็เรียกว่าสวยมากนะครับโดยเฉพาะกรอบของแวร์ไฮ skin อันนี้นะครับผมสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับได้กันคิวบ้องสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้ด้วยนะครับ